หนูก็เศร้านะพี่ AR ที่มากับหนูยังร้องไห้อะทุกคนจะบอกพี่ AR ร้องเพลงเพราะมากเพราะกับหนูอะพรุ่งนี้กลับกรุงเทพจะไปห้องซ้อมมาไปถ่ายคลิป Rumor ลง TikTok ดีปะท่อนฮุก Rumor ง่ายมากทุกคนเต้นได้แน่นอน Rumor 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 หนูว่าแบบถ้าเอามาเป็น BNK จริงปะหนูว่าทุกคนแบบจำคำหนูไว้นะ ถ้า BNK มี Rumor นะ คนจะต้องเอาไปตัดลงทวิตเตอร์ลง TikTok แล้วเขาก็จะตัดท่อนตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อเขาจะตัดนี้ไปลงแน่นอนแล้วเขาจะมาลงนี้เขาแบบว่า BNK กระดูกเดียวกันดัง mass จบ
มาเด็กสาวฉันเรา อีกไม่นานแสงยามเช้าจะมา ปลุกความฝันคงได้เวลาอนาคตจากนี้จะเริ่มใหม่ สุดแรงที่มี ไปเธอจงวิ่งไป
โมเน่โมเน่ดีจ้าสวัสดีครับพี่โมเน่กลับแล้วเหรอไงเด็กโมเน่คิดถึงอาสวัสดีเจ้าเด็กแสบครับว่าไงสุดหล่อโอ้แน่นอนครับอยู่โรงแรมเหรอไม่คุ้นใช่ค่ะกำลังจะนอนเลยออฟฟันเดย์ค่ะสวัสดีเด็กมาดึกนะ morning ค่ะ เด็กแสบ hi hello hi hi ปิดกองแล้วเหรอใช่ค่ะหนูปิดกล้องเรียกอะไรปิดกองใช่ปะวะเลิกกองปิดกองก็ใช่แหละปิดกองค่ะทุกคนแบบว่า แบบซึ้งมากแบบพี่ AR ที่มากับหนูยังร้องไห้อะแบบทุกคนร้องไห้หมดเลยแบบหนูก็เศร้านะเพราะว่าแบบทุกคนรู้ปะแบบหนูอะแบบว่าไปกอดกับพี่แบบเขา cast หนูใช่ป่ะแบบ casting cast ตัวละครอะไรเงี้ยเขากอดด้วยแล้วเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยนะที่ทำให้ตัวละครของพี่มันเป็นจริง ร้องไห้แต่หนูไม่ร้องนะคะ แข็งแกร่งรอดูแล้วโอเครอดูค่ะทุกคนอีกไม่นานหรอกถ้าเขาจะฉายแบบเดือนเดียวกับแบบที่ในหนังมันเล่าแบบในบทอะมันไม่นานเว้ยมันไม่นานเว้ยสำหรับหนังหนึ่งหนูว่ามันไม่นานนะแต่ว่าหนูเห็นแบบฟิลเตอร์ในหนังทุกคนวันนี้หนูเห็นพี่เขานั่งตัดต่ออยู่ในกองแบบสวยมากแบบฟิลเตอร์สวยมากแบบแล้วกล้องอะชัดแบบเห็นทุกแบบคือหนูอะเป็นผดนิดนึงใช่ป่ะตรงแบบจมูกอะไรเงี้ยแบบ เห็นหมดเลยแต่ไม่เป็นไรเรียวๆฉายทางไหนอะนั่นสิคะก็ไม่รู้เหมือนกันปกติหนังสหฉายทางไหนคะน่าจะโรงหนังนะคะ <laughs> มาแป๊บเดียวจริงๆทุกคนเพราะว่าหนูจะไปอาบน้ำแล้วหนูอะไรรอพี่อาบน้ำตื่น ฝนตกอีกแล้วทุกคนวันนี้แบบปิดกองใช่ปะแล้วเขาก็แบบว่ามีปาร์ตี้กันแบบเลิกกองตั้งแต่6 โมงอ่ะแล้วเขาก็แบบว่าปาร์ตี้กันจนถึงตอนนี้ทุกคนแต่ว่าปาร์ตี้เสร็จแล้วแล้วเขาก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คาราโอเกะแล้วหนูก็แบบว่าหนูก็ไม่ได้ยังไม่ได้โชว์ความสามารถนะคะยังไม่ได้แบบแตะไมค์อะไรอย่างงี้ก็ร้องแบบในแบบร้องในโต๊ะตัวเองทำไมวันนี้หล่อหล่อทุกวันคะแล้วบทนางเอกครั้งแรกกดดันไหมครับ งงใครเป็นนางเอกเอ่ยยังไม่ move on จาก Rumor เฮ้ยหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูอะอยากกลับไปกับพรุ่งนี้กลับใช่ปะพรุ่งนี้กลับกรุงเทพจะไปห้องซ้อมมาไปถ่ายคลิป Rumor ลง TikTok ดีปะแต่ไม่ลงโซโล่ให้นะลงให้แค่ท่อนฮุกโซโล่ไม่ลงหรอก <laughs> โซโล่แบบต้องแบบเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ถึงจะลงท่อนฮุกก็พอท่อนฮุก Rumor ง่ายมากหนูสอนทุกคนเต้นทุกคนเต้นได้แน่นอน อุ้ยเห็นเสื้อหมดเลยอะ นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แตะ กินเนาะลงมาลงมาลงมา เห็นได้เลย เขินวะทำอะไรวะ พอแล้ว แล้วก็ยกขาขึ้นมานะคะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยกขาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ยกขึ้นมา แค่นั้นแหละ แค่นั้นที่แปลว่าฝึกหนูฝึกแบบ2 สัปดาห์ <laughs> ไลฟ์อยู่นะคะพี่ดอนอไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะโอเคเขินแต่กันไปทำ เขินใครไม่มีใครในห้องกันนะคือว่าเขินขอ Rumor แบบเต็มเพลงครับแดนแบ็กทีอุ้ยขอที่พี่เชอเลยค่ะทุกคนเอาจริงไม่ใช่แค่พี่เชอทุกคนมันคือแบบลิขสิทธิ์ด้วยท่าเต้นด้วยอะไรอย่างนี้แบบว่าเขาจะให้เรามาเต้นไหมแล้วเราเต้นเนี่ยเราจะถูกมาตรฐานเขาไหมอะไรอย่างนี้เมื่อไหร่จะเอามาแปลเอ่ย Rumor นะ Rumor แปลไทยอะไรนะเราเมื่อเห็นสีผมของเธอที่มันเปลี่ยนรักมากแล้วมากมายเท่าไหร่ เดินสวนกับเธอไปเรื่อยๆจะทำให้สงสัยได้กลิ่นหอมของเธอขึ้นมา อยู่ที่ไหนทำอะไรก็รู้ได้ในตอนนี้ตัวเธอดูดีเรื่อยๆในสายตาฉันจึงละเมอ เพ้อไปทั้งใจ ก็เพราะว่าเธอ สวยเหลือเกินเรื่องแบบนั้นรู้มารู้มารู้มาโอ้พี่กับรู้ ยอมรับที่แล้วแล้วมาเสมอขอเป็นเพลงซิงเลยฉันชอบเพลงนี้มากหนูว่าเพลงนี้แบบเดือดหนูว่าแบบถ้าเอามาเป็น BNK จริงป่ะหนูว่าคิดว่าเนื้อร้องอะแปลยากมากแต่ว่าหนูว่าท่าเต้นอะแบบหนูว่าไวรัลไว้แน่นอนแบบคนจะต้องแบบว่า ทุกคนแบบจำคำหนูไว้นะถ้า BNK มี Rumor นะจะต้องแบบว่าคนจะต้องเอาไปตัดลง Twitter ลง TikTok แล้วเขาก็จะตัดท่อนนี้เขาจะท่อน ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ตื้อตื้อตื้อเขาจะตัดนี้ไปลงแน่นอนแล้วเขาจะมาตรงนี้เขาแบบว่า BNK กระดูกเดียวกันดัง mass จบเชื่อหนูเชื่อหนูเลยทุกคนมันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราจะให้แกเป็น center ไม่สนถ้าเป็น center ก็จะต้องเปลี่ยนตำแหน่งก็จะไม่ได้โซโล่เป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไรอยากรู้ถ้าสมมติว่าทุกคนได้โซโล่ใช่ป่ะแต่ว่าทุกคนไม่ได้เป็น center ว่าทุกคนได้เป็น center แต่ทุกคนไม่ได้โซโล่ทุกคนจะเลือกอะไรฉันอยากเห็นเธอยืนโซโล่นะแต่ในโรดโชว์มันตัดท่อนโซโล่ออกปะใช่ค่ะ <laughs> โรดโชว์คิดว่าตัดค่ะถ้ามียังไงก็ตัดอยู่แหละเขาน่าจะไปท่อนแบบว่าพอ hook เสร็จใช่ปะเขาก็เข้าอันนี้เลยตื้อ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 แล้วก็ hook สุดท้ายแล้วจบแล้วน่าจะเจอกันได้เร็วสุดตอนไหนคะยังพูดไม่ได้ยังบอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้แต่ว่าไม่ถึงเดือนเขา confirm แล้วนี่วัน MV ออกอะ MV EVK อะวันที่ 26 เขา confirm แล้วอะในรายการตู้ซ่อนหมีโอ้ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะอยากให้ทุกคนแบบได้ดูรูปที่ถ่ายมาจากการถ่าย MV ทุกคนรู้ไหมเมืองขุงคือที่ไหน
สวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะเมืองขุงอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
แฟนคลับจะมาต่อย AR นะ
อะไรนะ
แฟนคลับจะมาต่อย AR ไหม
ต่อยอาตัวแม่อะจังหวะไหนเฉลยว่าทุกคนไม่รู้จริงเหรอว่าขุงอยู่ไหนอะทำไมไม่รู้เนี่ยเขาความรู้รอบตัวแต่ความจริงหนูก็ไม่รู้หรอก <laughs> ความจริงแบบก็เพิ่งรู้ตอนที่ได้มาเล่น
กูก็ทำงานหนักแล้วตอนนี้ search ละ ขลุงคือ
ขุงคือขุงคืออะไรก่อนตอนที่เราไปจับมือเลย ใช่ทุกคนหนูเห็นรอบจับมือตัวเองแล้วอะแบบหมายถึงว่าเห็นแล้วว่ามีกี่รอบอะอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะหนังออกทันได้เพิ่มรอบแน่ จริงเหรอสรุปรอบรถ <laughs> หนังออกแล้วรอบจับมือรถเลย
อืม
<laughs> เพราะว่าแบบซาร่า <laughs> ว่า
ไม่ชอบขาดา
ไม่ชอบซาร่าซาร่าใจเสีย <laughs> เราเล่นนะซาร่าเป็นเด็กน่ารักนะคะเหมือนหนูเลยซาร่านิสัยเหมือนหนู
รอดูแล้วกัน
พี่ว่าซาร่าเหมือนหนูอะ
เหมือนแต่พี่ชอบอยู่ฉากประทับใจมากฉากหนึ่งก่อนจะเลิกแค่นั้นแหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แค่นั้นฉากหนึ่งก่อนจะเลิกวันนี้
อ๋ออ๋อ อ่ะเหรอ
อืมตอนนั้นเธอเลย
พี่อาตัวมัมสุดๆใช่ค่ะพี่อาตัวมัมพี่อาวันนี้เขาเป็นดาวของปาร์ตี้กองนะเขาร้องเพลงอะเต่างอยเพลงอะไรนะเต่างอยแล้วก็อะไรนะ
อย่างนั้นฟ้า
เอลันปัดแล้วก็อะไรนะช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะที่กองอะปืนผ้าเช็ดหน้ากันวันละ500รอบแต่ละเพลงตึงๆขนาดนั้นทุกคนจะบอกพี่อาร้องเพลงเพอมากเพอก็หนูอะเราขอลองขอนสักหนึ่ง
ลิขสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยหนึ่งขอประโยคเดียวประโยคเดียวขอแบบ all Q
มันได้กี่คำ7 คำ
7 คำอะ
ไม่ลอง
น้องเขาเอื้อนแบบ
แรงมากวันนี้ละเนี่ย
ไม่เขาเอื้อนถูกแบบหนูทำไม่เป็นไงบอกมาครับโอ้ยังค่ะยัง
เด็กน้อย
<laughs> แกแกล้งพี่เขานะไม่พี่เขาแกล้งหนูโอ้งงแล้ววันนี้ใครดูแลใครกันแน่
เฮ้ยเบอร์ว่ะ
อุ้ยวันนี้หนูทำแผลให้พี่อาร์ได้หนูเก่งไหม
แสบมาก
เก่งมาก ใช่พี่อาร์โดนตะปูตำนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่อาร์นะคะถ้าหนังออกเมื่อไหร่จะพยายามจำทุกอย่างแล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังให้ได้มากที่สุด
ถ้าหนังออกจะได้เจอARตัวแม่ว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะถ้าหนังออกได้เจอ AR ตัวแม่
เจอแน่
เพราะว่าเดี๋ยว AR ตัวแม่จะแท็กเราใน story
เจอแน่
เออเจอแน่ AR ตัวแม่
เจ้าพวกแฟนคลับที่น่ารัก
<laughs>
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.